สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ J-Bike นะฮะ J-Bike พุทธมณฑลสายสี่นะฮะ อยู่ติดถนนเลยนะฮะ ถนนใหญ่ตรงนี้ นี่นะฮะ J-Bike นะฮะ เดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เป็นโกดังที่ขายจักรยานเรียกว่าโอ้โหใหญ่มาก ใหญ่และมี นี่มีจักรยานเยอะมากนะฮะ เรียกได้ว่า ทุกแบบทุกสไตล์เลยดีกว่านะฮะ จักรยานพับ จักรยานแม่บ้าน จักรยานวินเทจ จักรยานหาไม่ได้แล้ว จักรยานเสือหมอบ เสือภูเขาไฮบริด จักรยานปั่นเล่น จักรยานแม่บ้าน จักรยานพับ นะฮะ หรือจะเป็นจักรยานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นจักรยานนะฮะ มีทุกอย่างเลยนะฮะ ล้อเล็ก ล้อใหญ่ ล้อกลาง ล้อ เริ่มเฮิ่ม ทุกอย่างนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะ ใหญ่มาก เหมือนกับ ได้ไปเดินแถวๆนี้เลยนะฮะ อ่า แม่สอดนะฮะ เอ่อ อารมณ์คล้ายๆกับไปเดินที่เชียงกงที่แม่สอดเลยนะฮะ นู่นนะฮะ โอ้ย เยอะมากนะฮะ ใครอยากได้แบบไหนนะฮะ ซื้อตามสภาพ ซื้อที่เขาทำแล้วนะฮะ หรือว่าซื้อแบบที่เป็นซากไปทำเอง หรือ ได้ทุกอย่างนะฮะ เลือกยี่ห้อ เลือกแบบ เลือกอะไรได้เลยเนี่ย อย่างเงี้ย เป็นชี่อย่างเงี้ย อันเนี้ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ นี่นะฮะ Lamborghini นะฮะ เนี่ย อย่างเงี้ย มีนะฮะ มีจักรยานที่โบราณที่เขาเคยอยู่กับยี่ห้อรถหรือนี่ฮะ เบนชี่แบบนี้ นะฮะ จะซื้อแบบตามสภาพถูกๆเปอร์โยอย่างเงี้ย นะ เอาไปทำแล้วขายต่อหรือเอาไปทำแล้วใช้หรือไป แต่งไปดัดแปลงสภาพอะไร มีทุกอย่างนะฮะ อะไหล่อารมณ์อะไหล่มีหมดอยากได้ตัวถังแบบไหนนะฮะ มีทุกอย่างเลยนะฮะ นี่นะฮะ โหมันเยอะมาก ดาฮอนเนี่ย ดาฮอนมีกี่รุ่นก็ไม่รู้นะฮะ ดารอน ดาฮอนตั้งแต่รุ่นที่เขาผลิตแล้วเลิกผลิต อันนี้รถสามล้อนะฮะ เกี่ยว เกี่ยวไปนิดนึง นี่ ดาฮอน โอ้โห มีเรียงไปเลย ตั้งแต่รุ่นนี้ รุ่นนี้ รุ่นนี้ นี่ โอ้โห นี่นะฮะ ดาฮอน เป็นจักรยานพับที่ขายดีที่สุดในโลกนะฮะ ดาฮอน แล้วก็หรือจะเป็นสภาพอย่างนี้นะฮะ ขายตามสภาพ นะครับ ถูกหน่อยนะฮะ ใครมีเงินน้อยเนี่ย ถูกซื้อมาไปล้างไปขัดไปเช็ดไปทำได้หมดนะฮะ เบนชงเบนชี่ แคนนอนเดล ยี่ห้อใจแอนดังๆ เมอริด้าเนี่ย แคนนอนเดลนะฮะ ถ้าอย่างนี้ก็ซื้อแล้วไปทำนะฮะ ไปหาอะไหล่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เอาได้ฮะ ซื้อถูกๆไปนะครับ นี่เบนชี่ ไฮบริดนะฮะ เสือภูเขา อันนี้เสือภูเขา หรือไฮบริดนะฮะ มีโช้ค นะมี มีหมดเลยฮะ ใจแอน โห เรียกได้ว่าแบบ เยอะจริงๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรถที่เขาทำแล้วใช้แล้วก็ราคาจะอีกระดับหนึ่งนะฮะจะขี่ได้อันนี้แบบว่าสำหรับคนที่ทำไม่เป็น นะฮะซื้อไปแล้วขี่เลยก็มีนะฮะ แต่ราคาก็จะถูกกว่าของมือหนึ่งนะฮะคือไม่ ไม่ถึงขนาดแบบซื้อใหม่นะฮะก็คือต้องดูยี่ห้อด้วยนะฮะคือแล้วแต่เกรดนะฮะ อย่าไปเทียบกับ จักรยานแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเช่น อย่างเงี้ย เขาขายสี่ห้าพันบอกว่าแพงแต่ว่าต้องไปดูว่าถ้าอย่างเงี้ยของใหม่มันเท่าไหร่นะฮะยี่ห้อนี้เลยรุ่นนี้เลยนะฮะแต่รุ่นรุ่น รุ่นนี้บางทีก็ไม่ผลิตแล้วนะฮะฟอร์ดเงี้ย มีไหมฮะฟอร์ดจักรยานฟอร์ดเคยเห็นไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ย ฮะ นะฮะไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะฮะ ลองดูนะฮะ นี่ใจแอนอย่างเงี้ย ผมจะพาเดินดูนะมีเสือภูเขานี่ มองกูดนี่อ่ะอย่างเงี้ยมองกูดมองกูด นี่นะฮะ เป็นเขาเรียกจักรยานอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าเฟรมใหญ่เหลือเกิน เนี่ยมงกูด เขาจะมีราคาบอกนะฮะแต่ว่าราคามันเลือนไปแล้วไม่บอกจะเอ๋มาดิ นี่ฮะ เบนชี่นะฮะเนี่ยเบนชี่เป็นไฮบริดก็มี นะดาฮอนเนี่ยดาฮอนเนี่ยก็จะถูกกว่าครึ่งนะฮะก็คือว่าซื้อของใหม่สมมุติว่าของใหม่หมื่นหนึ่งตรงนี้ก็อยู่ประมาณสี่ห้าพันเองนะฮะครึ่งหนึ่ง สภาพหรือจะเป็นซากถ้าเป็นซากเหมือนที่ผมชี้ให้เมื่อกี้ผมว่าก็ประมาณสองสามพันแหละ หรือไม่ก็พันเดียวอะไรประมาณนี้นะฮะ Specialized นะฮะคันนี้ เนี่ยตรงนี้จะเป็นไฮบริดนะฮะไฮบริดก็มี เนี่ยเมอริด้านะฮะ มีแทบจะแบบ อันนี้คือตรงนี้ก็คือราคาที่จะ อ่าขึ้นมาหน่อยนะฮะก็คือว่ามันพร้อมใช้นะฮะเขาทำให้แล้ว เดี๋ยวถามเขาดีกว่าโหนี่ พ่นสีอย่างสวยเลย
ใส่ราคาได้
อ่าขอโทษครับไอไอถ้าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเป็นที่แบบว่าเป็นกองกองเนี่ยยังไม่พร้อมใช้เนี่ยราคามันจะ ถูก
มันจะ ถูกลงบวกลบไม่เกินหนึ่งพันบาทอะค่ะ
ก็คือถูกถูกกว่าพวกนี้
ใช่
ใช่ไหมฮะโอ้โหไอพวกนี้ก็ถูกอยู่แล้วไอพวกนู้นคือเป็นซากเลยซื้อไปทำเอง
ก็ได้ก็จะมีราคา
หรือจะซื้อแล้วให้ที่นี่ทำให้ก็ได้
ได้ค่ะ
สมมุติเราไปเลือกแบบโอ้โหไปเจอผมไปเจอข้างข้างในนู่นแคนนอนเดลสวยๆในสุดเลยแต่ว่า
เลือกได้เลย ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับไม่มีเบาะไม่อะไร
อ่าจริงๆมันมีเรา service ให้พร้อมใช้ค่ะ
อ่าก็เลยเอามาก่อน
ใช่
ผมชอบเฟรมตัวเนี้ยหายากแล้วหาไม่ได้ไหนเอามาก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาล้อใส่อะไรใส่
ใช่
ได้เหมือนกัน
ใช่
โอ้โหนะฮะ มาดูไว้ก่อนได้นะฮะแล้วก็ทำ ทำนี้ก็ไม่นานวันเดียวได้
ใช่ค่ะพี่
ล้อได้อืมไปจิ้มมาได้เลยว่าอยากได้เฟรมนี้ล้ออย่างนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้งี้ได้หมดเลย โอ้โหนี่นะฮะ ราคานี้ก็จะถูกกว่ามือหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะถูกกว่าเยอะอยู่แล้วล่ะ นี่นะฮะ นี่มันโฟกัสไหม นี่เสือหมอบนะฮะเสือหมอบ เสือหมอบก็จะมีนะฮะนี่ นี่นะฮะ อันนี้เป็นเสือหมอบวินเทจก็มีหรือเสือหมอบพวก ไอ้ racing ก็มีนะฮะเบนชี่นนเบนชี่คันนู้นไปดูคันนู้นดีกว่า นี่สวยเฮ้ยคันนี้สีขาวสวย ปึ๊บมุดมุดมุดดู นี่นะฮะ โอ้โหนี่เกียร์ เกียร์เกียร์อยู่ตรงนี้นะฮะ รุ่นนี้เคยเห็นไหมฮะอ๋อเกียร์มือตบอยู่นี่ไม่ใช่เนาะอันนี้ไม่ใช่ว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าสีขาวสวยนะฮะ เนี่ยคันนี้อุ๊ยโอ้โหชน อย่างนี้เขาขายหมื่นห้านะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยหมื่น ไม่ใช่พันนะหมื่นนะเออ ลูกน้ำมันไปติดหน่อยฮะ นี่ฮะ Specialized นะฮะ ใช่ป่าวะพันห้าหรือหมื่นห้าไม่รู้ คันนี้สองพันเอง นี่นะฮะ ไปดูเบนชี่คันนี้นะฮะ โอ้ เบนชี่คันนี้ ทำไมลูกน้ำมันอยู่ตรงนี้วะ น่าจะหมื่นห้านะฮะตรงนี้ลูกน้ำศูนย์มันหลายตัวใส่ลูกน้ำผิดจุดนะฮะ นี่เบนชี่คันนี้ วิชนอีกแล้ว นี่นะฮะเสือหมอบล้อเล็กก็มีนะฮะ มินิเขาเรียกมินิเสือหมอบมินิ นี่นะฮะ สีขาวนี่สวยเชียว แกรนแกรนเดอร์ อ่านก็ไม่ออกแกรนเดอร์ ของมงกูดอันนี้บอกบอกแต่อันนี้ของอะไรไม่รู้ มาเขาก็จะ service ให้นะฮะก็คือก่อนออกไปเนี่ยสมมุติเลือก เลือก เลือกได้แล้วเขาก็จะมา service ให้ตรงนี้นะฮะก็คือเช็คให้หมดทุกอย่างนะฮะ
รถเดิมมันเป็นไอ้นี่
นี่ฮะ
นานเลยอะดิ
โอ้คันนี้
เออ
ราคามาคุยกับเขาเอานะฮะ ผมถามราคาให้ไม่ได้ทุกคันนะครับเพราะว่ามันเยอะมาก นี่ตาฮอนเนี่ยอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่นะฮะ ติดถนนเลยนะฮะ นี่เปิดทุกวันเลยใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ก็เปิดวันวันปกติถ้าไม่ใช่เทศกาลนี้เสาร์อาทิตย์เปิดปกติเลย นะฮะเปิดเปิดทุกวันเลย
ค่ะเปิดทุกวันเลยค่ะ
นะฮะ ผมเข้ามาชมได้เลยนะฮะขับรถเข้ามามีลานจอดรถตรงนี้นะฮะสบายๆเข้ามาแล้วก็เลี้ยวจอดเข้าไปเลยเดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ ปัก location ไว้มาตาม location เลยนะฮะ จริงๆพุทธมณฑลหาง่ายนะฮะใครก็รู้จักนะฮะอ่าลานพุทธมณฑลนะฮะสายสี่แต่เลยพุทธมณฑลเข้ามานิดนึงแล้วก็กลับรถ นะกลับรถตรงแยกกลับรถปุ๊บก็เจอเลยนะฮะ หาไม่ยากนะฮะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากนะฮะใหญ่ที่สุดแล้วล่ะตรงนี้แหละ ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยหรือเปล่าในกรุงเทพและปริมณฑลเลยหรือเปล่า ผมว่า อารมณ์ประมาณแบบ ไปเดินที่ แม่สอดเลยนะฮะตาก ตรงที่ที่เขาบอกว่าเชียงกงจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแหล่งค้าจักรยานนะฮะ แหล่งค้าส่งนะฮะ อันนี้ทั้งปลีกทั้งส่งนะฮะเดี๋ยวเออเมื่อกี้ลืมถาม นี่ก็ก็มีขายส่งด้วยใช่ไหมฮะ
มีขายส่งด้วยค่ะพี่
ถ้าถ้าซื้อหลายๆคันก็จะคิดราคาส่ง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ สิบ คันขึ้นไปเป็นราคาส่ง
อ๋อสิบคันขึ้นไปเป็นราคาส่งราคาส่งเนี่ยมันจะลดลงเยอะไหมฮะสมมติสมมติว่าอ่ะสมมติคันละสิบบาทโหเราสมมติสมมตินะอ่ะจักรยานคันละร้อยหนึ่งถ้าเราซื้อส่งเนี่ยตกสมมติสิบคันเนี่ยตกคันเท่าไหร่
ใช่ค่ะ คืออย่างงี้หนูต้องบอกก่อนว่า
ประมาณ
คือราคาส่งมันต้องแล้วแต่ประเภทรถอะ
ฮะ แล้วแต่ประเภทรุ่น
ใช่
อ่า
ราคาส่งแต่ละประเภทมันจะไม่เท่ากันเลยใช่ค่ะ
ไม่เท่ากัน อ่ะสมมุติว่าถ้าร้อยหนึ่งเนี่ยสักแปดสิบได้ไหมราคาส่งถ้าถ้าขายตรงเนี้ยสมมติขายตรงเนี้ยร้อยหนึ่ง
ได้ค่ะ
ปกติของใหม่สองร้อย
อา
ที่นี่ขายร้อยหนึ่งอยู่แล้วครึ่งหนึ่งอยู่แล้วเป็นจักรยานมือสอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราซื้อส่งอีกสิบคันขึ้นไปเสนอสักคันละแปดสิบได้ไหม
ได้ค่ะแต่ถ้ายิ่งเยอะก็ยิ่งถูกลง
อ่าประมาณนั้นเจ็ดสิบแปดสิบบาท ยิ่งเยอะยิ่งถูก
ใช่
โอ้ยซื้อสักร้อยคันเลยนะฮะจะได้เหลือคันละสิบบาท
<chuckles>
<laughs> อันนี้พูดเล่นนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
ขายส่งด้วยนะครับ ก็คือพ่อค้ารับไปขายเยอะแยะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ มีลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ารับไปขายเยอะอยู่ค่ะพี่
หรือไม่ก็ซื้อไปไว้ที่รีสอร์ทเนาะให้คนเช่า
ใช่มีนะคะ
ตามแหล่งท่องเที่ยว ใช่
มีนะคะ ลูกค้าแบบนี้ก็มีก็จะมาเลือกเป็นพวกจักรยานประเภทเสือภูเขา
ช่วงนี้นิยมเนาะ แม่บ้าน เสือภูเขาแม่บ้าน
ใช่ เพราะว่าเขาจะเอาไปให้นักท่องเที่ยวปั่น อย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ที่เป็นต่างชาติ
นี่นะฮะน้องต้องขอบคุณมากเลยนะครับครับผมเปิดทุกวันนะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีคนอยู่ทุกวันนะครับมามาเลือกได้เลยนะฮะ
อะไรนะคะ? ถูกมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเราเก็บอะไรใหม่หมดเลย